สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ Big So โบบะ อี พี ศูนย์นะคะ อี พี ศูนย์ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศงานลอยกระทงของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ งานที่มหาลัยจัดนะคะ มันก็จะมีบูธนะคะ บูธขายของค่ะ จะมีผู้ชายมาขายของหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยค่ะทุกคน วันนี้เราต้องไปทำหน้าที่นิสิตที่ดีนะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์ของเด็กละครปีหนึ่งค่ะทุกคน งานสอบด้วย สอบปลายภาคครั้งแรกค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก จากที่ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรุ่นพี่นะคะ เราก็จะเอามาปรับใช้ในงานของเราค่ะ งานละครของเราก็คืองานสอบนะคะ ที่เราจะไปถ่ายโปสเตอร์นี้ ขายบัตรด้วยนะคะ บัตรละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ สองบัตร หนึ่งร้อย บาท ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน ละแวกของมหาวิทยาลัยมหาสารคามจากคณะไหนๆนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็เชิญชวนนะคะในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกายน เป็นงานสอบละครน้องปีหนึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราไปเจอกันที่คณะเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงคณะแล้วนะคะ มีกันแค่สองคนนะคะ
เพราะว่าเพื่อนไม่ตื่น
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกตค่ะ
เด็กละครนะคะ ไม่ใช่น้อง แต่งหน้าเลยค่ะ ทุกคนโรงละครไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องแต่งตัวค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้คือตุยมาก โดนแกงแล้วทุกคนโรงละครไม่เปิด ตอนนี้ก็มูฟมาชั้นสี่ มาแต่งห้องเรียนเรานะคะ ตอนนี้รอเพื่อนทุกคนยังไม่มาเลย ไปค่ะ ทุกคนลืมของค่ะ <laughs> แล้วเพื่อนก็ยังไม่มานะ หน้าก็จะไม่ได้แต่งเนาะ โรงละครก็ไม่เปิดให้ มันตุยแล้วหนึ่ง โอ้ย ท้อจังเลย เดี๋ยวรอรอตากล้องของเรานะคะ ตอนนี้ตากล้องยังไม่มาเลย เพื่อนๆก็ยังไม่มา ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไปก่อนนะคะ ไป แต่งหน้า เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็แต่งหน้าแล้วเนี่ยพระเอกของเรา อันนี้ก็พระเอกของเรา ขาวเลยมากไม่จะมองเลย แบงค์พูดหน่อยสิ
ไปแต่งต่อกันครับ
อ่ะปิดกล้องเร็ว เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว มาค่ะเดินค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้อง ห้องอะไรนะ เก็บนักแสดงไหม
ใช่ค่ะ
หลังหลังเวทีแหละ เออ มามาเข้ามา
อันนี้ไม่มีใครนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกไว้แต่งตัวนะคะ
ใครอยากมาเรียนก็มาได้ค่ะ ไปเราไปฝั่งนู้นกัน เอาล่ะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันหน้าเวทีเลยนะคะเออหน้าโรงละครเนาะเจอกันในในโรงละครแหละเออเดี๋ยวยังไงเจอกันค่ะไป มาค่ะวันนี้เดี๋ยวพามาดู โรงละครของเราเข้ามาอันนี้ห้องเครื่องเสียงนะคะทุกคนนี่คุมไฟคุมเสียงค่ะ
ไปค่ะ
เรามาซ้อมละครอยู่นะคะตอนนี้
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงละครของเรานะคะแล้วก็ทำการซ้อมเสร็จแล้วแล้วก็ entertain อยู่นะคะทุกคนเรียก energy นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมามึงอย่าจับเลยสั่นมันมีคนเบิ่งจริงนั่น
เลยดูดิ
อี เออมันตัดไม่ได้นะมึงมันตัดไม่ได้เมื่อกี้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายโปสเตอร์กัน ไปดู
ค่ะ ติดตามชมได้ที่ โรงละครกันทราเธียเตอร์ ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์
วันที่เท่าไหร่เนาะ
ชั้นหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ติดตามชมกันเลยนะคะ
สองห้าหกสาม
ทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราจะตัดไปตอนเย็นเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า
ต้องทำสมาต้องต้องทำสมาธิหน่อย
บรรยากาศไม่ให้แล้วค่ะ บรรยากาศไม่ให้แล้ว
จะจะรันละครแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไปรันไปรันจริงก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมไปค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะสองทุ่มสี่สิบค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้างานงานลอยกระทงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศค่ะไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในงานแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราเจอวงดนตรีแล้วเดี๋ยวเราไป
มีวงดนตรีเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูวงดนตรีกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มา บูธบูธบูธของคณะไหนวะ ของสภานิสิตนะ อ๋อสาธาอ๋อของสาธา อย่ายกมืออ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะเดี๋ยว ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บูธของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ นี่คือหนุ่มหล่อของคณะเรา นี่พี่ปาล์มปีสามค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไประบายสีนะคะไปค่ะ พี่โมสวัสดีค่ะ ทำบล็อกค่ะทำบล็อกทำบล็อก อันนี้ตัวเท่าไหร่
ตัวละยี่สิบบาท
เอาตัวไหน ได้เลือกเลย เขาอยากได้แบบไหน อันนี้ไหม เอาตัวนี้ อันนี้ตัวอะไรนี่ จะระบายจังไหนวะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนแคะของเรา นี่ คนแคะศิลปกรรม <laughs> แหมน่าน่าน้องน่าน้อง เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันค่ะทุกคนไป นี่ก็อยู่ที่ฐานสาวน้อยตกน้ำนะคะทุกคน วันปีนี้ของเล่นเยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้แค่ปีแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าเราเราทำอีก
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู ซุ้มอื่นดีกว่านะคะว่าอ่าสโมสรนิสิตแต่ละคณะเขาทำอะไรมาบ้างไปค่ะ ทุกคนเซอร์ไพรส์มากวันนี้เจอเซเลบค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเราไหนไหนเด็กศิลปกรรมอยู่ไหนค่ะ คือเพื่อนเรานะคะ เพื่อนศิลปกรรมเราเบียร์มา เซเลบค่ะเซเลบ
เซเลบเซเลบคนดังพาสสมาลงพื้นที่
อ้าวมืดเลย เห็นผู้ชายไหมทางโค้งอ่ะ
ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บูธอื่นค่ะ ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บูธคณะมนุษยศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนๆปีหนึ่งกันนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้อันนี้เราลงทุนกันเองหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเงินของสาขาเราค่ะ เป็นของชั้นปีก็เก็บกันแล้วก็เอามาลงทุนเพื่อหากำไรเข้าเข้าสาขา
เรียนคณะไหนคะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาจีนค่ะ
ค่ะฝากฝากฝากน้องๆที่อยากมาเรียนคณะตัวเอง
ก็เชิญชวนน้องๆนะคะ
ไม่ไล่เหรอ
เชิญชวนค่ะเพราะว่าคณะเราสาขาเราอบอุ่นมากเลยค่ะนะคะเป็นกันเองค่ะพวกเราน่ารักมากเลยค่ะใช่ค่ะดูแลซึ่งกันและกันค่ะเป็นรุ่นน้อง และเป็นรุ่นน้องของพวกเรานะคะ
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชียร์
อ่า
อันนี้ก็จะมาพบกับบูธของวิศวะนะคะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน มาดูกันเลยค่ะ
ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อกระทงแถมคนลอย บ่าววิทย์ว้าบ่าววิทย์ว้ามามาตามมา ผู้ชายเขาไปตีกลองหมดละ ลอยไหม แถมคนลอยใช่ไหมคะ แถมคนลอยค่ะทุกคน เอาอันนึงค่ะ เอาอัน ไม่พา ทุกคน เราได้ลอยเราได้ลอยกระทงกับเดือนคณะนะคะสวัสดีค่ะ ปีนี้มีคู่ลอยกระทง <laughs> เข้าใจ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะอุ้ยเขิน ไป มีคู่ลอยกระทงค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบาย
ชื่อจอร์จครับปีหนึ่งครับ
จอร์จปีหนึ่งโอ้ยเพื่อนกันจอร์จปีหนึ่ง
สวัสดีครับ dot
ฝากฝากไอจีหน่อย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะฝากไอจีหน่อยค่ะ
G G E O R G E S I D T I L A T H ครับ ขอบคุณครับ
จีหน่อยค่ะฝากไอจีหน่อยค่ะ
อ๋อ ไอ จี นิมิตศักดิ์ N I M I T S A K ครับภาษาอังกฤษ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนคอนเทนต์วันนี้ complete แล้วค่ะปีนี้บิ๊กโซมี คู่ลอยกระทงค่ะ <laughs> จากที่พวกเราทำงานมาทั้งวันนะคะเหนื่อยกันมาทั้งวันตอนนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะอ่ะเพื่อนๆอยากฝากอะไรไหม
ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะคะฝากกดติดตามให้กับเป็นกำลังใจพวกเราช่องอะไร
ช่องอะไรช่องอะไร บิ๊กโซโบบะ
บิ๊กโซบาบาติดตามกันด้วยนะคะส่วนอยากให้พวกเราทำอะไรในมมสก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
วันนี้เราได้อะไรบ้าง
วันนี้เราก็ได้เยอะมากเลยนะคะทั้งผู้ชายแล้วก็
เราก็เข้าใกล้เกิน
บรรยากาศนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ
ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ค่ะใครไม่ชอบก็กด dislike นะคะก็ฝากกด subscribe ช่อง Bigso Boba ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยนะคะอันนี้ อี พี ศูนย์ก็สนุกเท่านี้แล้วเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรนะคะก็ไปเม้นต์กันใน ไอ จี Bigso นะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนที่มาด้วยกันก็ได้ค่ะพวกเราก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย